ตอนนี้ทอดไม่ทันแล้วนะฮะ วันนี้จัดมากิโลเนี่ยเฉพาะทอดมันอย่างเดียวเนี่ย
วันนี้ก็ประมาณสี่สิบค่ะ
สี่สิบโลโอ้ยเยอะนะเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วก็แหนมปลากายหกสิบอันค่ะ
แหนมปลากายหกสิบอัน
ใช่ค่ะตอนนี้แหนมก็หมดแล้ว
โอเค
เหลือชิ้นเดียว
นี่คือตอนนี้ผมมาในเย็นแล้วนะตลาดจะวายแล้วแต่ก็ยังขายได้เรื่อยๆดูเนี่ยฮะดูถุงซะก่อน
ใช่ค่ะ ค่ะ ร้านอยู่ตลาดนัดเอสโซท่าจีนนะคะ ก็เปิดบ่ายสองถึงสองทุ่มค่ะ
มาดูกันครับผม สวัสดีครับเพื่อนณขณะนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดปั๊มเอสโซท่าจีนอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครครับผมเดี๋ยววันนี้พาเพื่อนๆมาแนะนำร้าน ทอดมันครับผม เขาไม่ได้มีทอดมันอย่างเดียวนะมีหลายอย่างเลยมีแหนมทอดด้วยครับผม เป็นแหนมปลากายนะ
อ่าจะหมดแล้วจ้าปากกา
อันเท่าไหร่อะคุณแม่ค้า
อ่าชิ้นเดียวยี่สิบจ้าสองชิ้นสามสิบจ้ะ
ชิ้นเดียวยี่สิบสองชิ้นสามสิบ แล้วก็มีทอดมันด้วยชุดละยี่สิบถึงสามสิบบาท ประมาณกี่ชิ้นนะคุณแม่ค้า
อ่าตกชิ้นละสองบาทค่ะ
ชิ้นละสองบาทนะ ทางร้านมีบริการผักฟรีครับผม ตัวนี้เป็นน้ำจิ้มอะไรอะคุณพ่อค้า
เป็นน้ำจิ้มพวกจิ้มไก่จิ้มกุ้งก็ได้
อ๋อจิ้มได้หลายอย่างนะโอเคอันนี้ทำเองเลยไหมฮะ
อ๋อไม่ไม่ได้ทำครับรับมา
ไม่ค่ะรับมาจ้า
รับมาอีกทีหนึ่งโอเค
จ้าชิ้นเดียวยี่สิบสองชิ้นสามสิบจ้าพี่สามชิ้นห้าสิบ ได้จ้ะ ได้จ้า รับไรจ้านะ ครึ่งโลพี่ครึ่งครึ่งโลสี่สิบได้จ้า สามชิ้นได้ครับผม
นี่เขามีทอดมันด้วยนะ ถุงละสี่สิบบาทครึ่งโลตอนนี้ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆครับผม
ค่ะเขา
บริการผักฟรีนะฮะ
อะไรกันเลือกอย่างเดียวเลย
ด้านหลังก็ทอดกันไม่หยุดเลยครับผม
ได้เลยเลือกได้เลยพี่ผลไม้เลือกได้เลย ไม่ต้องดูเรื่องเลย ไม่บอกพี่ ไม่ต้องไม่ต้องดูเรื่องเลย แล้วเขาขายดีนะเราพีให้เลือกเลยไม่ต้องดูเลือกเลย เลือกเลยจ้าเลือกเลย เลือกเลย ผมหวานเลยครับไปดูก่อนได้จ้า แล้วก่อนได้นะครับ ผมหวานเลยครับพี่ไปดูก่อนได้จ้า เลือกเลยจ้าเลือกเลย โอ้ยสาวให้เลยให้เลือก ให้ดูให้เลือก หวานเลยครับพี่มาดูก่อนได้จ้า ราดน้ำจิ้มเลย
ได้จ้า
หวานเลยครับพี่มาดูก่อนได้เลยจ้า ของหวานพี่มาดูก่อนได้นะครับ
ตอนนี้ทอดไม่ทันแล้วนะฮะ วันนี้จัดมากิโลเนี่ยเฉพาะทอดมันอย่างเดียวเนี่ย
วันนี้ก็ประมาณสี่สิบค่ะ
สี่สิบโล
ใช่ค่ะ
โอ้ยเยอะนะเนี่ย
แล้วก็แหนมปลากายหกสิบอันค่ะ
แหนมปลากายหกสิบอัน
ใช่ค่ะตอนนี้แหนมก็หมดแล้ว
โอเค
เดียว
นี่คือตอนนี้ผมมาในเย็นแล้วนะ ตลาดจะวายแล้วแต่ก็ยังขายได้เรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
ดูเนี่ยฮะดูถุงซะก่อน
หวานเลยครับมาดูก่อนนะจ้า
ยี่สิบละจ๊ะ จ้าขอบคุณนะจ๊ะ
ตัวนี้เป็นน้ำจิ้มอะไรครับคุณพ่อค้า
เป็นน้ำจิ้มแบบจิ้มไก่จิ้มกุ้งก็ได้ครับ
โอเคทอดมันจิ้มได้ไหมฮะ
ได้ครับ
โอเคครับผม
ของหวานพี่ดูก่อนนะจ๊ะ
ตอนด้านนี้ก็ยังเติมกันเรื่อยๆเลยฮะทอดกันไม่หยุดเลยทีเดียว
ได้จ้า
ขายสี่สิบ ก็ร้อน
ร้อนเลยจ้ะพี่เพิ่งขึ้นเลย
ไม่ลูกผมมาตัวร้อนลูก เพิ่งไปหาหมอมา
ร้อนๆเลยเพิ่งขึ้นเลยจ้ะ ค่ะร้านอยู่ตลาดนัดเอสโซท่าจีนนะคะ ก็เปิดบ่ายสองถึงสองทุ่มค่ะ
โอเค ยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับผมพ่อค้าสวัสดีครับ สวัสดีครับผม มาดูกันครับผม